สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับอยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ โอ้โห ไอความร้อนเข้า <laughs> ร้อนจริงๆพี่อ้อย สวัสดีครับ
ไป
วันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ พี่อ้อยก็ไม่หยุดตามเคยนะครับ เปิดร้านทุกวันใช่ไหมพี่อ้อย
ค่ะ
ลูกค้า สวัสดีครับ ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายนะครับ เพราะผมไม่ได้มาถ่ายพี่อ้อย 2-3 วันแล้ว
ไป
แต่แอบเห็นว่าลูกค้าพี่อ้อยนี่แน่นมากนะครับ ยิ่งอากาศร้อนด้วยนะ นี่เป็นเมนูอะไรพี่อ้อย
ฮอกไกโด
HokkaidoBrownSugar นะ
ฮอกไกโด ปั่นหนึ่งเย็นหนึ่ง
มีทั้งปั่นแล้วก็เย็นนะครับ
ใช่ค่ะออกทุกวันเหมือนเดิมค่ะ
เมนูสดชื่นสดชื่นนะครับ
หอม ยังหอมเหมือนเดิมเลยซอสบาว หอมมากนะ
ซอสนี้กลิ่นหอมมากนะครับซอส brown sugar ฉ่ำๆเลยกระปุกนี้
น่าทานเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ นี่หอมกลิ่น brown sugar เลยนะ
นี่เป็นเย็นจ้า ฮอกไกโดเย็น
เย็นเย็น แต่ว่าอากาศร้อนก็มีลมพัดเย็นสบายนะครับวันนี้
วันนี้มีลมค่ะ ลมเย็นอยู่
ลมมัน
ลมดีเลยวันนี้
เย็นเย็น ใกล้ๆ
4 5 6 7เป็น75 บาทจ้า
นี่นะครับ เมนูหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ จัดร้านแบบนี้เลย มีนมหมีด้วยนะครับ ไว้ทำเมนูนมหมีปั่นนะ นี่เมนูตะกี้นะครับ ที่ขายไปนม HokkaidoBrownSugar นะครับ ร้านพี่อ้อยมีบริการจัดส่งจากฟู้ดแพนด้าแล้วนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ ข้างทางแต่รสชาติไม่เล็กนะครับ อร่อยมากนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าพี่อ้อยจะได้ดู พี่อ้อยจะทำเมนูไหนบ้างนะครับ เราจะได้ดูเมนูไหนที่พี่อ้อยทำนะครับ สปรีมนม อันนี้เขาเรียกนมสด 100% ไหมพี่อ้อยวันนั้นที่พี่อ้อยบอก
เขาเรียกว่าสดพัชไลค่ะ
อ๋อสดพาสเจอร์ไรส์นะครับ นี่ ผมละเรียกนมสด 100% มาตั้งนานนะ
สดพัชเจอไล
เมนูนี้เป็นเมนูจากพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ
เดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวก็จะมาละ
โอ้มีบุกมุกด้วยนะ บุกมุกร้านพี่อ้อยนี่ก็ ลูกค้าสั่งดีเนาะนะครับ เป็นเรียกว่าเป็น signature เลยก็ว่าได้นะครับ ลูกค้าชอบมาก
พี่อ้อยน่าจะถูกกับบุกมุกอะพี่อ้อยต้มไข่มุกทีไรไม่ออกสักที
<laughs> ใช่ไหม
มันก็แล้วแต่ร้านเนาะ
ครับ นี่บุกมุกฉ่ำๆเลย บุกมุกพี่อ้อยเนี่ยอร่อยจริงนะครับกึดกึด
ลูกค้ายอมบวกเพิ่มนะ ลูกค้ายอมบวก
<laughs> จ่ายเพิ่มก็ยอมนะครับ บวกเพิ่ม5 บาท10 บาทเนาะพี่อ้อยแล้วแต่ลูกค้าจะขอนะครับ
ใช่ บางคนชอบมากก็แบบ10 บาทไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก
หอมอ่ะหอมหอม ซอส brown sugar
ซอสบราวน์นี่มันหอมมากจริง
เรียงกัน3แก้วแล้วนะครับ เราเจอเมนู brown sugar อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
นมสด
นมสด
สด brown sugar
นมสด brown sugar นะครับ
วิป
อ๋อ มีวิปครีมด้วย อันนี้เป็นนมสดนะครับ ไม่ใช่นมฮอกไกโดนะครับ มีวิปครีมด้วย มาแล้ววิปครีม
แต่ว่าเป็นออเดอร์จากไรเดอร์
ครับ
เดี๋ยววิปครีมเรารอใส่ทีหลังนะคะเพราะว่า
โอเค
เราไม่รู้ว่าไรเดอร์จะมาตอนไหน
โอเคครับ พี่อ้อย จะเอาไปแช่ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่อยมาใส่วิปนะ ถ้าใส่เลยกลัววิปแฟบใช่ไหมพี่อ้อย
กลัวพี่ไม่ถึงลูกค้า
<laughs> ครับ เมนูต่อไปน่าจะเป็นชาเขียวนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยไป เคลียร์ออเดอร์จากพี่พุทธก่อน นี่ดูชาเขียวพี่อ้อยนะ มาละ
เฮ็ดแล้วโดนไป
มาค่ะเมื่อกี้เอง
เด้งออกผมสามเที่ยแล้ว
เอาเป็นอย่าง
บ่รู้
นี่วิปครีม โอ้มีใส่ซอส คาราเมลด้วย โอ้โห หน้าตาน่าทานมาก น่ากินมากแก้วนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปมาเคลียร์ออเดอร์นี้ต่อนะครับ เป็นเมนูชาเขียว กลิ่นชาเขียวหอมถึงนี่เลยพี่อ้อย <laughs> แต่แก้วอยู่นู่นเลยนะครับ ชาเขียวกันสดๆใหม่ๆเลย
หลบดีๆนะคะตากล้อง พี่อ้อยฟาดเลยนะ
<laughs>
ฟาดได้ฟาดนะ
ไม่กล้าเอากล้องเข้าใกล้พี่อ้อย
ฟาดได้ฟาด
เดี๋ยวจะชนกัน <laughs> ชนกันนี่เงิบเลยนะครับ กล้องสะเทือนเลย แก้วนี้มีบุกมุกอีกแล้วนะครับ ชาเขียว เนี่ยชอบสีชาเขียวตอนยังไม่ชงเลยพี่อ้อย สีเขียวปิดเลย
สายโบอีกแล้วนะ
<laughs>
ตากล้องเราสายโบมาก
สีเขียวเหมือนบีบัว
มันเป็นตาแสบนั่นแหละ
<laughs> นี่พอผสมมาก็สีสวยเลยนะ กลิ่นหอมนะครับแก้วนี้ ถ้าอุปกรณ์เราส่งกลิ่นได้นี้ทั้งบ้านนี่หิวแน่นอน หอมกลุ่นเลย
ตากล้องคงด่าโดนด่ากระจายนะคะเนื่องจากว่าถ่ายให้คนหิว
<laughs> ดูฮะ โอ้โห น่าทานมาก แก้วนี้เป็น ลูกค้าโทรสั่งไว้นะ เดี๋ยวมารับ เพิ่มด้วยโฟมนมหอมๆนุ่มๆนะครับ
รอลูกค้ามารับนะจ๊ะ
หน้าตาสวยขึ้น นี่ แก้วจากทางร้านเลยนะครับ เป็นแก้วสกรีนชื่อร้านของพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะ มีเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ แฟนเพจให้กดติดตามด้วยนะครับ
เป็นแก้วสั่งสกรีน 22 ออนซ์นะคะ
สามารถดูความเคลื่อนไหว จากทางเพจพี่อ้อยได้นะครับ เผื่อพี่อ้อยลงรูปเมนูใหม่ๆนะครับ <laughs> แต่นานๆทีพี่อ้อยจะลงแหละผมสังเกตดูแล้ว
ถามมาเยอะว่าพี่อ้อยฟองนมทำยังไงมีสอง พี่อ้อยทำฟองนมสองแบบ คือหนึ่ง โถสำหรับทำฟองนมเลยเป็นถ้วยปั๊มฟองนมโดยเฉพาะนะคะ
ครับ
มันจะมีสอง อันนี้ 800 ml นะคะของพี่อ้อยมันจะใหญ่ๆหน่อยแต่ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำเป็นเล็กๆ
อืม
400 ml นี่แหละ
ครับ
ส่วนนี้เป็นฟิชเชอร์
ฟิชเชอร์
เราแช่เย็นไว้เลย ให้มันเย็นๆใส่นมแช่ไว้ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะนมเพราะว่าถ้าเยอะมันจะปั่นไม่ค่อยขึ้น
ครับ
เอาประมาณสัก เนี่ยประมาณแค่นี้ก็ปั่นขึ้นแล้วแช่เย็นไว้แล้วก็ใช้ก้านปั่นตัวนี้ได้เลยขึ้นฟองนมดีเหมือนกันเป็นสองแบบเด้อร้านพี่อ้อยมีคนถามมาเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
ดีทั้งสองแบบเลย
เราจะได้เห็นพี่อ้อยทำประจำนะที่ผ่านมาพี่อ้อยทำฟองนมทั้งสองแบบเลยนะครับ
แล้วแต่ชอบแต่ละวัน
เดี๋ยวเคลียร์เมนูต่อนะครับ นี่มาแล้วเมนูกาแฟสดนะครับ
espersso นะคะ
กาแฟสดนี้เป็น espersso เย็นนะครับ บดใหม่ๆแก้วต่อแก้วกันเลย
กับอะไรนะ espersso เย็นกับนมสดปีโป้บุก
นี่เป็นเมนูจากพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ แก้วนี้จะเป็นนมสดปีโป้เย็นนะครับ เอ้ยนมสดปีโป้ปั่น นมสดปีโป้เป็นปีโป้เย็นไม่รู้จะเย็นยังไงนะครับ <laughs> ใส่ปีโป้ชิ้นๆ <laughs> ตลกไปอีก พี่อ้อยว่าเมนูนมสดนี่จะบังคับเป็นเมนูปั่นเลยนะครับนมสดปีโป้ปั่น หอมมากนะครับแก้วนี้ espersso เมนูกาแฟสดนะ บดกันแก้วต่อแก้วกันไปเลยนะครับพี่อ้อยว่า จะได้กลิ่นหอมมาก อันนี้ผ้ากันเปื้อนนี่ก็ คอนเซปต์เดิมนะครับ ผ้ากันเปื้อนแบบแอปเบลนะครับ <laughs> มีเขากงเขากวางด้วย
แม่ซื้อให้เราก็ต้องใส่บ้าง
ต้องใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่ก็กระไร
<laughs> หลายท่านคิดถึงร้านพี่อ้อยนะครับ วันนี้ผมมา หาพี่อ้อยแล้วก็ถ่ายให้ดูกันเลยนะครับ ว่าเทศกาลนะครับพี่อ้อยไม่ได้หยุดนะครับ ยังคงเปิดปกตินะครับ
เราทานได้นะ
ขายดีด้วยนะครับ ลูกค้ามาจากทางไกลก็ จอดแวะซื้อนะครับ นี่มาแล้ว หลายท่านก็ได้วิธีการบีบปีโป้แบบนี้ไปนะ
ง่ายรวดเร็ว
ปกติเขาจะใช้มีดแกะนะ
ไม่ค่ะ
อันนี้บีบเลย มีบุกมุกด้วยนะครับ โอ้โหแก้วนี้ เพราะวันนี้บุกมุกออกดีมากเลย
อ่า อร่อย
เมื่อวานบุกมุกขายดีไหมครับ
ได้เรื่อยๆนะคะ เบิ้ล10ก็มี เบิ้ลคูณ 2
ผมแหละคนหนึ่งที่ซื้อพี่อ้อยแล้วก็สั่งมีบุกมุกด้วย อร่อยดีนะครับ นี่ โอ้โห ปีโป้ปั่น espresso นะครับพี่อ้อยก็จะเน้นใช้ฝาแบนนะครับ ถ้าเป็น espresso ถ้าเป็นลาเต้คาปูชิโน่อะไรอย่างนี้ก็ใช้ฝาโดม ร้านพี่อ้อยมีกาแฟสดทุกแบบเลยนะครับ สามารถสั่งได้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำออเดอร์ต่อกันเลยนะครับ ครับก็นะครับขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ